เน็ตพุ่น
ฮะ
ยิ่งนี่อายเลยเนี่ยเน็ต เอาเขาเดียวไป
ได้ได้ได้
ออก
เจ้ารับเอียงนะโอ้ยบอลรับเอียงบอลรับเอียง มาเตะอยู่เป็นประจำยังจะเอียงซ้ายเอียงขวาเลยเอียงซ้ายหลายตัวยังว่ายัง
ลูกเสิร์ฟเขาคมอยู่นะลูกเสิร์ฟอะลูกเสิร์ฟเขาคมอยู่ ลูกเสิร์ฟคมอยู่ เต้เสิร์ฟคมอยู่
แบบดีวะ
เสิร์ฟเต้เสิร์ฟดีกว่า
และแอร์โดนบ่อย
มันจะ
ตรงนี้ไม่ได้ซ่อมอยู่ ตรงนี้ไม่ได้ซ่อม อ้วน เลี้ยงกันเล่นดีกันนะก็หายไปช่วงนึง ก็เรียนก็มันแล้ว
โอ้โหสวดยอดสวดยอด